เกษตรบ้านนามาแล้วเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีปีใหม่ครับ พี่น้องชาวเกษตรที่รักที่เคารพทุกท่านนะครับ ขออวยพรให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้ มั่นคง เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ก็เป็นวันที่2มกราคมนะครับ2567นะครับเป็นปีใหม่ครับวันที่2ของปีนะครับวันนี้เดินทางกลับนะครับ จากต่างจังหวัดนะครับไปกรุงเทพเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้มาเบิ่งบรรยากาศ รถติดคักพี่น้อง มาจากอุบลนะครับเด้อ โอ้โหจ้างเขา ประโคนชัยครับ ติดประมาณ10กิโลพี่น้องค่อยๆตอดมาเรื่อยๆตอนนี้ก็อยู่ บุรีรัมย์ก็ติดคือกันครับตรงสามแยกครับเขาเมืองตอนนี้อยู่ หนองกีพี่น้อง นี่ครับทางสิไปสระแก้วเลี้ยวซ้าย อำเภอชำนิเลี้ยวขวาพี่น้องตรงไปโคราชพี่น้อง นี่ครับจะพาชมบรรยากาศ สภาพการจราจรนะครับณวันที่2ของปีนะครับ ได้เข้าไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับ เกษตรบ้านนามื้อนี้บ่ได้อยู่กับ งัวกับควายกับผักกับสวนนะครับเด้อ เปลี่ยนบรรยากาศชม การจราจรนะครับพี่น้อง ออกจากบ้าน9:09 น.พี่น้องตอนนี้ก็โอ้โห4 โมงแลงครับ พี่น้องเบิ้ง4 โมงเกือบจะครึ่งแล้วครับยัง อยู่บุรีรัมย์อยู่ครับพี่น้อง สภาพการจราจรติดขัดบ่ต้องห่วงครับปีใหม่ ทุกคนต้องทำใจไว้แล้วครับพี่น้องครับ เอาการจราจรปกติครับเป็นปกติของประเทศไทยนะครับเด้อ บ่มีหยังผิดพลาดพลิกโผไปจากนี้ครับ ปีใหม่สงกรานต์นะครับเนาะ บ่มีหยังหลายครับคลิปนี้ครับก็ขออวยพรให้พี่น้องมีสตินะครับในการ ขับรถนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรครับ ขออวยพรอย่างเดียวครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ บ่าวเกษตรนำนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ